รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากสถานการณ์การปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลกระทบต่อการค้าการขายตามแนวชายแดนเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดฝั่งจังหวัดทางภาคอีสาน หรือจะเป็นตลาดฝั่งทางภาคตะวันออก
ปิดด่านช่องจอมแม่ค้าพ่อค้าแย่มากเลยค่ะ ตลาดก็ไม่มีคนมาเดินเลยค่ะ ถ้ายืดเยื้อไปเรื่อยๆแบบนี้คงจะได้ปิดร้านตลอดไปนะคะคงไม่ได้ค้าขายนะคะ เพราะไม่มีคนซื้อเลยอะค่ะ
สินค้าผมจะเป็นพวกผลไม้ครับ ส่วนมากจะส่งลงไป ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ปีนี้ด่านปิดแล้วขายได้แต่คนไทยครับ แย่มากครับ ส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้ พอตัดมาเยอะขายไม่ทัน มันก็เริ่มเน่าเริ่มเสียครับ
วันนี้รายการตลาดสดพระรามสี่ก็เลยขอมาเป็นกำลังใจและมาช่วยเรียกแขกให้พ่อค้าแม่ขายที่ตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ให้ทุกคนที่นี่ได้ใจฟูกันค่ะ บอกเลยว่าของเขายังมีขายเพียบอยู่นะจ๊ะอ่ะเจ๊บุ๊คโกะพาพี่ป้าน้าอาทั่วฟ้าเมืองไทยมา on tour ตลาดช่องจอมกันหน่อย เริ่มเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้บุ๊คโกะพามาที่ตลาดช่องจอมนะคะจังหวัดสุรินทร์นะเดี๋ยวจะพามาช้อปปิ้งดูของต่างๆเยอะแยะมากมายในสถานการณ์ที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็แบบว่าเป็นกังวลใช่ไหมฮะแต่วันนี้เดี๋ยวบุ๊คโกะจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งเลยไม่ต้องกังวลเพราะเขายังขายของเหมือนเดิมเลยและสิ่งที่สำคัญของถูกต่อราคาได้นี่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 เห็นไหมหนูนี่เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
อันนี้ขี้ใต้ค่ะขี้ใต้จุดไฟค่ะ
อ๋อที่เวลาที่เราจะไปก่อเตาฟืนเตาไฟเขาเรียกว่าขี้ใต้หรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะเอาไปตัดเป็นก้อนๆเล็กๆไปจุดไฟค่ะ มันจะจุดง่าย
แล้ว แล้วมันทำจากอะไรอ่ะ
จะเป็นแบบยางแบบพวกไม้พวกอะไรเงี้ยที่มันติดไฟง่ายอ่ะ
อ๋อเธอขี้ใต้มันจะเป็นยางเป็นไม้ที่เขาจะเอาไปตัดตัดแล้วเวลาจุดเตาง่ายๆที่มันจะมียางมันก็จะติดไฟง่ายถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้เขาขายยังไงอะจ๊ะ
อันนี้มัดใหญ่จะเป็นหกสิบบาท มัดเล็กจะเป็นห้าสิบบาทจ้ะ
ก็ไม่แพงนะอันนี้คือหกสิบ
ค่ะ อันนี้ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบ
จ้ะอันใหญ่จะยาวกว่านี้ เนี่ยจะเป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะยาว
อ๋อเออนี่อึ่งอ่างเหรอนี่อะไรอะอึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ จ้ะ อันนี้เขียดแห้งอะเขาเรียกเขียดแห้ง้ใช่ค่ะ
เขียดแห งเขาก็จะเอามาทำอะไรอ่ะเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะ
ก็เอาไปทอดนั่นแหละค่ะ เขาจะเอาไปล้างแช่น้ำนิดนึงแล้วก็เอาไปทอดค่ะ
ทอดกรอบ
ใช่ค่ะ
ดักแด้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ
ถามจริง
ใช่ค่ะ ลูกค้าตอนราคาจะลดให้เหลือแปดสิบเลยค่ะถุงเล็กนี้ห้าสิบบาท
ดักแด้ละแปดสิบเดี๋ยวอันนี้ลำไยเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะมะข้อค่ะ แต่อันนี้จะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเอาไปกินกับน้ำปลาหวานนะคะ
เปรี้ยวๆ พี่กินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
กิน เอาข้างในค่ะ
ต้องบี
ใช่ค่ะ เอาเม็ดเอาเม็ดข้างในอุ้ย
อร่อยเปรี้ยวๆ
หมากค้อตะขอหรือบักค้อผลไม้ประจำถิ่นทางภาคอีสานรสจะออกเปรี้ยวนำค่ะนิยมนำมากินแกล้มพริกเกลือเป็นของทานเล่นเหมือนผลไม้ทั่วไปนั่นแหละค่ะแค่พูดก็เปรี้ยวปากน้ำลายปุ๊แล้วตลาดช่องจอมของขายจะมีหลากหลายทั้งของกินของใช้ของป่าอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลหอมกระเทียมหมากพลูมีหมดจะเธอ
หมากพลูใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่เลยแล้วก็จะมีนี่ก็คือมัน
จ้ะ
เผือกหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะของมาจากไหนจ๊ะแม่ค้าจ๋า
นี่ของไทยเลยจ้ะ
ของไทยเลยเป็นยังไงช่วงนี้ตลาด
จ้ะ เงียบมากค่ะ
ซบเซานิดนึงเพราะว่ามีข่าวคราวใช่ไหมแต่ก็ยังขายได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะไม่
แล้ว ขายพอได้
ไม่ จ้ะ พอได้
แล้วก็ขายทุกวันไหมจ๊ะแม่ค้าจ๋า
จ้ะ ก็มาเสาร์อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
รายได้หายไปเยอะไหมจ๊ะแม่ค้าช่วงเนี้ย
จ้ะ พอสมควรค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ขายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อู้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ค่ะ
เอาไม่เป็นไรเราก็ต้องสู้ๆนะเอานี่มากอกน้ำ
ค่ะ จ้ะ
อ๋อนี่คือมากอกเธอสามถุงห้าสิบได้เหรอไอ้น้ำลายไหล น้ำลายไหลเลยสามถุงห้าสิบก็เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้อันหนึ่งอันอันนี้คืออันนี้คืออะไรพุทรา
ค่ะ จ้ะ
เอาแบบพี่น้ำจิ้มนะเอาแบบพี่น้ำจิ้มอันนี้พุทราหนึ่งอันเอาแบบรวมหนึ่งอัน
จ้ะมีน้ำจิ้มจ้ะ จ้ะ
แล้วก็เอาแบบอย่างเมื่อกี้มากอกน้ำอย่างเดียวอยู่ไหน
อันนี้
อันนี้อย่างเดียวอ่ะห้าสิบบาทนะแม่ค้านะ
จ้ะ จ้ะ
มาถึงตลาดช่องจอมก็ต้องช่วยอุดหนุนพี่ๆเขาหน่อยละค่ะซึ่งวันนี้เราก็ได้เจอกับพี่อ้อผู้จัดการตลาดช่องจอมพี่อ้อเล่าว่าตัวเองเนี่ยผูกพันกับที่นี่มากอยู่ตลาดช่องจอมมานานหลายสิบปีอยู่ตั้งแต่ตลาดเป็นพื้นดินโครงเป็นเพิงไม้ยูคาอยู่เลยจ้า
ตลาดช่องจอมแห่งนี้เนี่ยเขาเปิดแบบว่าทุกวันไหมจ๊ะ
เปิดทุกวันน่ะค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดค่ะ
แต่ช่วงนี้สถานการณ์เรื่องราวต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
คนน้อยลงไหมจ๊ะ
ตอนแรกคนน้อยลงอะค่ะ แต่พอมีของลดของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ เอ่อคนคนไทยอะค่ะ
คนมาเยอะ
คือมา เหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่าไทยช่วยไทยอะค่ะ
ชอบมาก คือฉันชอบตรงที่ว่าพอว่าคนไทยบอกว่าไงของมันลดนะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แห่มากันใหญ่เลยหนูเห็นที่นอนตรงนั้นอะพันห้า เหลือแปดร้อยมันจะไม่มากันได้ยังไงก็ต้องมาสินะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากมีข่าวปิดด่านร้านที่ขายพวกที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มต่างๆนานาก็เทขายสินค้าแบบล้างสต็อกเพราะบางร้านผู้ประกอบการเป็นคนกัมพูชาต้องเดินทางกลับประเทศช่วงนั้นเรียกว่าเป็นช่วงคืนกำไรให้ลูกค้าแบบจุกๆแต่ตอนนี้ร้านค้าที่เหลือก็จะเป็นร้านของคนไทยเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้จากฝั่งไทยไหมจ๊ะ
จากฝั่งไทยค่ะเพราะว่า
เอามาขาย
เพราะว่า ณตอนนี้ของที่ขึ้นจากทางฝั่งกัมพูชาขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
มาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เราเคยมีเหมือนขอความร่วมมือให้ชาวกัมพูชาเขา เขากลับบ้านไปก่อน ก็ทางชาวกัมพูชากลับบ้านไปเยอะอะค่ะ ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์พี่
โอ้ถ้าตีไปก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแค่ทางฝั่งตลาดช่องโจมนะคะ
โอ้โห แค่แค่ช่องจอมก็คือกลับไปแปดสิบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่อยู่ก็คือคนที่เขามีบัตรแรงงานถูกต้องที่เขาอยู่กับนายจ้างอะค่ะค่ะ
อ๋อเมื่อกี้หนูเห็นเขาบอกว่ามีมีนายจ้างบ้างแต่งงานมีสามีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะบางคนเขามีสามีอยู่เนี่ยค่ะเขามีครอบครัวอยู่นี่มีมีลูกศึกษาเล่าเรียนอยู่เนี่ยค่ะค่ะ
เออ ก็เลยว่าเออค้าขายได้ปกติแต่ถ้าเกิดกลับไปก็คือกลับเข้าประเทศก็คือ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะ
ร้านค้าที่ตลาดช่องจอมแห่งนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณกี่คนคะกี่ร้าน
เป็นอาคารชั้นเดียวแล้วก็กับเพิงไม้ยูคาที่ยังยังหลงเหลืออยู่บางส่วนมันมีอยู่ที่
เออ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่หลังค่ะ
แล้วแล้วลดไปเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
เออณตอนนี้ร้านค้าก็อยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยสิบแปดล้านค่ะ
ก็ลดลงไปเยอะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านค้าหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนลูกค้าไม่ต้องพูด หายเยอะ พี่โอบอกว่าช่วงแรกๆ ที่ประกาศปิดด่านคือหนักหนาสาหัสมากค่ะ ตลาดเงียบสุด ตอนนี้ผ่านไปเดือนกว่าๆ คนก็เริ่มกลับมาบ้าง แต่ก็ยังไม่คึกคักเท่าเดิม ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่ช่องจอม ที่จะแวะมาซื้อของเท่านั้นเองล่ะค่ะ
เรามีมาตรการรับมือยังไงบ้างถ้าเกิดสถานการณ์มันยืดเยื้อยังไม่จบง่ายๆ
ก็อาจจะเป็นการโปรโมตค่ะ เป็นเหมือนที่พี่อ้อบอกค่ะ คนไทยช่วยคนไทยอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็อาจจะมีของเซลล์อาจจะมีการจัดอีเวนต์เล็กๆอะไรแถวนี้อะค่ะใช่
อืม
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ
เออ คือมันก็พูดยากถ้าเกิดสมมติว่าเออคนฝั่งกัมพูชาแบบกลับไปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็ทั้งรายได้ทั้งแรงงานทุกอย่างมันก็หายหมด
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมเพราะปกติด่านเปิดคนฝั่งนั้นเขาก็เข้ามาซื้อของจากฝั่งไทยไปด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อยังไม่มีลูกค้าจากฝั่งโน้นกลับมา เราก็ต้องพึ่งพาตนเองค่ะ พึ่งพาคนในบ้านเรานี่แหละ มาช่วยกันค่ะ มาเที่ยวตลาดตามแนวชายแดนกัน ไม่ว่าจะเป็นตลาดช่องจอมฝั่งจังหวัดสุรินทร์ หรือจะเป็นตลาดโรงเกลือ จังหวัดสระแก้ว ข้ามไปฝั่งจังหวัดจันทบุรีก็มีตลาด มาช่วยกันค่ะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะไปได้ พ่อค้าแม่ขายเขาแยกกันจริงๆค่ะ อย่างพี่รุ่งแม่ค้าขายไส้กรอก จากยอดพีคๆเคยขายได้ถึงวันละ สองพัน ไม้ ตอนนี้แย่สุด วันละ ห้าสิบ ไม้ยังไม่ถึงก็ยังมี
ตอนที่มันขายแรกๆที่แบบคนเข้ามาผ่านออกได้ผ่านเข้าได้ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
วันละกี่อัน
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่วันละ สองพัน ไม้ค่ะ
หา ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยพี่
ค่ะ
คุณพี่ทำยังไงทันน่ะ
อ๋อมีคนงานทำค่ะ
ทีมงาน
ใช่ค่ะ
อันเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันละ ยี่สิบบาทค่ะ
ถูกมาก
อาศัยขายจำนวนเยอะเอาค่ะ
มันมีไส้อะไรยังไงบ้างพี่ไส้กรอกเนี่ย
อ่าปกติจะมีหมูวุ้นเส้นค่ะ
เนี่ย
ชิมเลยค่ะ
อันนี้คือเผ็ดเหรอจ๊ะ
อันนี้เผ็ดค่ะ
คุณพี่
อร่อยไหมคะ
รสชาติอร่อยเลยนะ อืมคุณพี่
ช่วงที่ตึงเครียดนะคะ
แล้วพี่ทำยังไงอ่ะ
ขายไม่ได้เลย
แล้วพี่ทำยังไง
บางทีก็ปิดร้านค่ะเพราะว่าเราแบกรับภาระไม่ไหว
จากสองพันไม้เหลือวันละสามสิบไม้หรือบางวันไม่ได้เลยต้องปิดร้านเงี้ย มีแผนสำรองไหมว่าเราจะต้องทำยังไงถ้ามันยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย ด่านปิดเขาเทขายกันแล้วเราเทไหม
ตอนนี้เงียบนิดหนึ่งครับเพราะว่าส่งผลไม้ส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้
แมลงทอดที่ต้องยำเหรอ
ใช่ครับ
มันเหมือนน้ำน้ำน้ำยำมะม่วงอ่ะ
ใช่ ครับ
อ๋อเออถ้ากัดอย่างนี้มันหวานจริงด้วย
ต้องกัดตามความยาวของลูกนี้ครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลมันไม่ฝาดนะครับ
เออว้ายได้แล้วทุเรียนเมืองสุรินทร์ใครอยากกินก็มาตัดกิน
ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เจ๊บุ๊คโกะมาตลาดช่องจอมวันนี้แม้จะเงียบไปบ้าง แต่พ่อค้าแม่ค้าก็สู้ค่ะ อย่างพี่รุ่งที่เธอออกมายอมรับว่าหากสถานการณ์บานปลายก็ต้องหาแผนสำรองไว้บ้างแล้วล่ะค่ะ
พี่ลุงมี มีแผนสำรองไหมว่าเราจะต้องทำยังไงถ้ามันยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย
ก็คิดแนวทางที่จะแบบพาลูกน้องไปขายไส้กรอกที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ
เออจริง
ตามตลาดนัดบางทีก็คิดว่าอยู่ว่าถ้ามีงานช้างก็จะไปขายงานช้างดีไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าช่วงนี้ถ้ายังไม่มีเหตุการณ์อะไรถ้ามีการโปรโมตตลาดดีๆเราก็จะพอขายได้นะคะ
เอางี้เลยพี่ไหนพี่พูดซิว่าถ้าเกิดอยากจะมาหาพี่มาได้ที่ไหน
ขายทุกวันค่ะ
เอาทุกวันเลย
ค่ะเปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะ
กี่โมงนะพี่มาขายไส้กรอกตั้งแต่หกโมงเช้าคือถ้าเกิดหนูมาเช้าหนูเจอไส้กรอกพี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม้ใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ
ใช่ค่ะ
ร้านพี่รุ่งอยู่โซนที่เป็นเพิงไม้อยู่ค่ะ เดินเข้าไปจะอยู่ท้ายๆตลาดเลยค่ะ แวะไปอุดหนุนไส้กรอกของพี่รุ่งได้ และถ้ามาตลาดช่องจอม นอกจากสินค้าทางการเกษตรแล้ว ของขึ้นชื่อก็ต้องที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มต่างๆ นี่แหละ เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่า ราคาที่นี่ถูกมาก
เขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมากสวนกระแสเวอร์มันราคาถูกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ถามหน่อยมีราคาเท่าไหร่บ้างไหนดูซิ
ก็มีตามฟู้ดพี่
ห้าฟุต
ร้อยแปดสิบบาท
หาอันนี้คือห้าฟุตเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดหกอ่ะ
ห้าฟุต หกฟุตก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ราคาเท่าไหร่หกฟุต
ก็สองร้อยยี่สิบ
ลดได้อีกไหม
ลดได้อีก
ลดได้อีกเหรอ
ใช่ เอาเยอะก็มีราคาส่ง
อ๋อเอาเยอะก็มีราคาส่งโอ้ยในร้านอันไหนขายดีสุดจ้ะแม่ค้า
ที่นอนหรือเปล่าพ่อหมดแล้ว
ที่นอนหมดแล้ว
ใช่
กี่บาท
ตัวลายกิตตี้นั่นน่ะนั้นยางพาราแปดนิ้วหกฟุตตัวนั้นสองพันห้า
ก็ถูกอยู่ดีอ่ะช่วงแรกๆอ่ะเขาบอกว่าด่านที่ประกาศด่านปิดเขาเทขายกันแล้วเราเทไหมแบบลดแลกแจกแถมไหม
เราก็ลดให้เหมือนกัน อย่างเช่นโปรยางพาราหนูขายปกติพันห้าใช่ไหมเหลือมันลดเลยแค่เก้าร้อยแปดร้อย
คุณก็ถูกนะ
ใช่ประมาณนั้น
แปดร้อยเลยเหรอ
ใช่
ใครแบกกลับได้ก็แบกเลยสิจ๊ะ ของเขาถูกจริง ดูลูกค้าที่มาสิหิ้วที่นอนกลับบ้านกันหลายคนเลย ส่วนเจ๊บุ๊คโกะก็เดินต่อมาเจอยำแมลงทอด ทางเราก็เพิ่งจะเคยได้เห็นที่ตลาดช่องจอมนี่แหละ
แมลงทอดที่ต้องยำเหรอ
ใช่ครับมันเป็นสูตรมาจากต่างประเทศฝั่งโน้นนะครับ
ไหนพี่ต้องยำให้หนูดูหน่อย
อันนี้เป็นน้ำยำกระเทียมดองใส่ตำกระเทียม
ขายอยู่จานเท่าไหร่จ๊ะพี่
จานละยี่สิบบาทครับ
ถามจริงเอาผสมนะ อย่างนี้ห้าสิบบาทเหรอ
ครับผม
เธอห้าสิบบาทฉันตกใจมาก
ครับ
มันเยอะมากเลยอ่ะ มันหวานหวานเนาะ
ครับมันเป็นน้ำยำครับ
มันเหมือนน้ำน้ำน้ำยำมะม่วงอ่ะ
ใช่ใช่น้ำยำตัวนี้เป็นน้ำของกระเทียมดอง
แต่มันมีความเค็มน้อยกว่าเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แค่ซอสอย่างเดียว
ครับ
เค็มๆหวานหวาน
น้ำยำเขาทำจากน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ตำกระเทียมใส่เข้าไป เวลาจะยำก็เติมพริกป่นตามชอบ แมลงทอดเขาขายถ้วยละ ยี่สิบ บาท สามถ้วย ห้าสิบ ถูก จัดแถมยำให้ฟรี รสชาติเค็มนิดๆจากซอสปรุงรส หวานหน่อยๆจากน้ำยำ รวมๆแล้วเข้ากันดี โอเค ชิมยำแมลงทอดแล้วเจ๊บุโกะก็ขอล้างปากซะหน่อยด้วยอินทผลัมสดค่ะ ชาวสวนที่ช่องจอมเขาปลูกกันเยอะเลย
ชิมดูได้ครับ
เขาบอกว่ามันเวลากินก็มีวิธีกินเหรอพี่
ใช่ครับต้อง
ต้องกินยังไงจ๊ะ
ต้องกัดตามความยาวของลูกนี้ครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลมันไม่ฝาดนะครับถ้ากัดอย่างนี้ปุ๊บน้ำตาลมันจะวิ่ง
หรอไหนพี่หนูขอกินอันไหนที่อันไหนกินได้อันไหนได้บ้าง
ไม่ไม่ไม่ ขออนุญาต ได้ได้ทุกอันล้างเป่าแห้งอย่างดีเลยครับนี่
อ๋ อ อ๋อ
ครับ
อ๋อเออถ้ากัดอย่างนี้มันหวานจริงด้วย
ครับมีตัวนี้กรอบครับมันจะหวานและกรอบอีกอีกรสชาติหนึ่งออกจากสวนต้องล้างแล้วก็เป่าแห้ง
พี่อร่อยจริงด้วยอ่ะ
ครับนี่อันนี้อันนี้จะกรอบกว่าอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตนะอ่ะลองดูดูอย่างนี้รสชาติมันจะออกอีกอย่างอีกนิดหนึ่ง
เออจริงด้วยอ่ะ
มันเป็นมันเป็นเทคนิคมันเป็นผลไม้ที่ที่แปลกแต่อร่อย
คุณลุงบอกว่าถ้ากัดกินแนวขวางฝาดจ้ะต้องกัดกินตามแนวยาว ทำวิธีนี้อร่อย ใครจะกินอินทผลัมสดทำตามคุณลุงได้ บอกเลย หวานอร่อย
ตอนนี้เงียบนิดหนึ่งครับเพราะว่าส่งผลไม้ส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้ปกติทุกปีเปิดสวนจะราคาสองสามร้อยห้าสิบแต่ปีนี้เปิดสวนแค่สองร้อยครับราคาจะตกลงมาก
เกิดสมมติว่าเราส่งออกมาได้เยอะกว่าอยู่แล้วถูกต้องไหมพี่เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะ
ใช่ใช่ครับได้ได้ราคาด้วยครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ต้องการของต่างประเทศถูกต้องไหมคะ
ใช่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 ครับฝั่งนู้นเขาชอบมากครับ
ก็ต้องให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดช่องจอมให้สู้ไปด้วยกันค่ะเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นใครอยู่ใกล้แวะไปได้ค่ะใครอยู่ไกลก็หาเวลาไปช่วง long weekend ก็ได้ไปสร้างเศรษฐกิจช่วยพี่ป้าน้าอาที่ตลาดช่องจอมกันนะคะพวกเขารออยู่ค่ะของขายเยอะราคาก็เป็นมิตรซึ่งนอกจากตลาดช่องจอมแล้วที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้ก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งรอคุณผู้ชมอยู่นะจ๊ะไปกันเยอะๆได้เลยค่ะอย่างวันนี้เจ๊บุ๊คโกะก็ขอว่าพาคุณผู้ชมไปชิมทุเรียนสุรินทร์ที่สวนทุเรียนตาเพิ่มกับน้องหวานลูกสาวคนสวยเจ้าของสวนคนนี้แหละค่ะที่เขาจะปลูกทุเรียนรอบบ่อปลาเก๋ๆแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานบรรยากาศเนี่ยดีดี
ทุเรียนที่สุรินทร์นี้ทุเรียนพันธุ์อะไรยังไงคะ
เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่เราเอามาจากอำเภอกันทรลักษ์ค่ะเป็นพันธุ์จากกันทรลักษ์ค่ะแล้วก็เป็นทุเรียนหมอนทองที่มาเหมือนภูเขาไฟอะค่ะตอนนี้จังหวัดสุรินทร์เริ่มปลูกทุกอำเภอเลยค่ะแล้วก็เป็นลูกเยอะตอนนี้ก็คุณพ่อก็เลยลองปลูกมาห้าปีแล้ว
ค่ะ หรอคะ อ๋อ
ก็ติดลูกปีนี้ปีแรกค่ะ
ไอ้นี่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 
อันนี้เป็นเป็นต้นห้าปีค่ะแต่ยังไม่สวยเท่าไหร่
ปีแรกลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดูสิ
อันนี้ อันนี้ปีแรกค่ะ
ปีแรกถือว่าได้ผลอยู่นะคะเนี่ยหวานบอกดินดีขุดลึกๆดินก็จะคล้ายกับดินภูเขาไฟที่ศรีสะเกษเลยค่ะ
ทุเรียนเมืองสุรินทร์ใครอยากกินก็มาตัดกินทุเรียนเมืองสุรินทร์ใครอยากกินก็มาตัดกินจะทำพิธีเลยค่ะ นี่มา เออว้ายได้แล้วค่ะนี่เลยหมอนทองเมืองสุรินทร์
หมอนทองเมืองสุรินทร์
เออนี่นี่นี่ได้สองลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกันว้าย รสมาก เนื้อมันครีมมี่มากเลยเธอ
เกิดเป็นคนไทยมันมีโชควาสนาที่ดินของเรามันเป็นเป็นเป็นดินที่ดีที่สุด
ข้าวก็ได้เงินทุเรียนก็ได้เงินเลี้ยงปลาก็ได้เงินปลูกกงปลูกกล้วยได้เงินหมด
ความสุขเราไม่ต้องไป ไหนไกล
นั่งกินมีความสุขเลยอ่ะตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยเย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองแลคตาซอยงาดำ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้
ได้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 นี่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 ตรงนี้หนูว่าปอกไม่ได้กินเนื้อเลยนะได้กินเปลือกเลยจ้ะ ระวังมือนะคุณหวาน
ได้อยู่
ว้าย รสมาก
มาเลยค่ะ
อุ้ยดูสิสีเหลืองทองน่ารับประทานมากๆเลยเธอ อุ้ยหอมนะ หอมนะ อืม
ใช
ต้องกิน่วันนี้แหละถ้าไม่วันนี้ก็คือไปแล้วพรุ่งนี้ปลาร้าแน่นอนแต่เนื้อมันครีมมี่มากเลยเธอ เม็ดเล็กเนาะ อืม
อือหือ ทุเรียนเมืองสุรินทร์เห็นเจ๊บุ๊กกินก็อยากจะกินตาม บอกเลยเนื้อนุ่ม ครีมมี่สุดๆ กลิ่นเนี่ยไม่แรงค่ะ รสละมุนมากแม่ลุงเพิ่มเจ้าของที่แท้ทรูยิ้มแก้มแตกเลย ภูมิใจสุดๆ ทุเรียนที่ลองผิดลองถูกเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว วันนี้เจ๊บุ๊คโกะมาชิมให้ถึงสวนแล้วก็บอกว่าอร่อย แกหายเหนื่อยเลยเธอ
พ่อมันมีทั้งหมดกี่ต้นในปีนี้
ยี่สิบห้าต้น
ติดกี่ต้น
ติดแปด
ติดแปดต้น
ครับ
แปดต้นนี่มันมีลูกออกมาประมาณกี่ลูกแล้วพ่อจ๋า
ต้นหนึ่งสูงสุดมันจะมีสิบแปดลูก
หรอ
ค่ะสิบแปดถึงยี่สิบ
พอปลูกมาห้าปีแล้วปีนี้ติดหมดดีใจไหมพ่อ
ดีใจครับ
และรสชาติที่ชิมนะอร่อยด้วย
ครับ
เป็นหมอนทองภูเขาไฟมาจากศรีสะเกษและรสชาติอร่อยด้วยเนื้อเนียนด้วยเนี่ย
หวานบอกว่าที่ขายออกไปส่วนมากก็ขายให้คนที่รู้จัก แล้วเขาก็จองตั้งแต่ทุเรียนติดลูกเล็กๆนอนด้วยความที่ลุงเพิ่มเนี่ยทำไม่เยอะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นธุรกิจหลัก แกก็เลยลองปลูกรอบบ่อปลาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ปลูกผสมผสานแซมกล้วยบ้างมะนาวบ้าง พอปีนี้เห็นผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ลุงเพิ่มก็เลยจะลงทุเรียนเพิ่มอีกสักแปลง แต่แกบอกว่าก็ไม่เยอะค่ะ ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ
ที่บุ๊คโกะเดินเข้ามานะพ่อพ่อทำตามเกษตรพอเพียงจริงๆคือมีบ่อน้ำเลี้ยงปลาเอาน้ำเนี่ยมาลดน้ำต้นไม้เอามาปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยแหละคือในน้ำมีปลาในนามีข้าวของจริงทุกอย่างมันเป็นเงินหมดเลยนะที่ดินมันเป็นเงินเป็นทองยังไงเป็นที่เปล่าๆวันนี้เห็นเลยนะข้าวก็ได้เงินทุเรียนก็ได้เงินเลี้ยงปลาก็ได้เงินปลูกกงปลูกก็ได้เงินหมดถ้าเราตั้งใจนะพ่อเนาะ
ครับครับ เกิดเป็นคนไทยมันมีโชควาสนาเหมือน ถูกรางวัลที่ห้ารางวัลที่หนึ่งรางวัลทุกอย่างเพราะคนไทยเราที่ดินของเรามันเป็นเป็นเป็นดินที่ดีที่สุดในในโลกเขาว่ามา
จริง ใช่ อู่ข้าวอู่น้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ไทยแลนด์ดินแดนเกษตรกรรมยั่งยืนสุดแล้วล่ะค่ะการทำการเกษตรปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งามเพราะดินเราดีออกดอกออกผลให้ได้เก็บเกี่ยวเก็บกินเหลือกินก็ขายแบบลุงเพิ่มแล้วก็น้องหวานนี่แหละค่ะ happy อยู่ด้วยกันจนพระอาทิตย์เกือบจะตกดินหวานบอกขอเลี้ยงขนมจีนน้ำยาไก่สูตรเด็ดก้นครัวที่บ้านให้เจ๊บุ๊กกับทีมงานได้กินกันจุกๆในบรรยากาศบ้านสวนแบบนี้โอ้ยชิลมากเธอ
อ้าวขนมจีนน้ำยาไก่สูตรใครนะจ๊ะอันนี้สูตรอะไรนะ
สูตรยายสังวานค่ะ
สูตรยายสังวานนี่แล้วก็แมลงอะไรเนี่ย
ใช่ ขนมยายสังวาน
แมลงอะไรเนี่ย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดค่ะ มีจิ้งหรีด
จิ้งหรีดอันนี้นี่ปลาทูเหรอจ๊ะปลาทู
ไข่ไข่ ปลาทู
ตัวใหญ่มากถามหน่อยมีความสุขไหมคุณหวานที่เราได้แบบมีสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะคือเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วเราเครียดอะค่ะ เราก็เลยหาแบบ หาที่ผ่อนคลายจริงๆมาจุดเนี้ยคือตั้งใจจะทำแบบออกมาบรรยากาศ
อืม
เวลาเพื่อนมาเนี่ยจะมาจะชอบมาตรงนี้ค่ะ
มันมีความสุขจริงๆตรงที่ว่าสวนก็สวนของเราเธอข้างหลังเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนี่ยทำกับคงกับข้าวหน่อไม้ก็หน่อไม้เราเก็บเองในในสวนไหม
ใช่ ใช่ใช่ในสวนเนี่ยค่ะเพิ่งเก็บมาเมื่อเช้านี้เองอันนี้ค่ะหน่อไม้เก็บมาไว้ให้
ว้ายตายรสจังเลยดูหน่อไม้นี่อืมหน้าฝนหน่อไม้มันก็ต้องอย่างเงี้ยนะเธอเนาะเดี๋ยวฉันกินขนมจีนซิเธอ ขนมจีนอร่อยมากเลยอ่ะ
ขึ้นชื่อค่ะคนคุณยายสังวาน
นะ
ธนาคารจะชอบสั่งให้ทำให้กินค่ะ
อืม อืม กินหน่อไม้สดๆเดี๋ยวขอดูหน่อไม้สดๆหน่อยนะมันจะอร่อยยังไงเนาะหน่อไม้
หน่อไม้ หน่อไม้น้ำพริกกะปิค่ะความสุขเราไม่ต้องไป ไหนไกลอยู่บ้านออกมาบรรยากาศแล้วก็ตามเทศกาลเขาจะพากันไปเที่ยวนู่นนั่นหวานไม่ไปค่ะหวานจะอยู่นี่แล้วก็ให้พี่น้องทุกคนอะ
อืม
มาอยู่มาอยู่แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่มากินกระทำกินกันนะคะ
อืม วันนี้ถือว่าแบบ เต็มอิ่มมากคุณผู้ชมนั่งกินมีความสุขเลยอ่ะเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยนะคะอร่อย
อืม วันนี้เนี่ยขอบคุณคุณหวานมากๆเลย
ค่ะ
ที่ให้บุ๊คโกะมาบุกสวนไปดูบรรยากาศสิเหมือนเรากลับมาแบบฮิวใจเรามาพักผ่อนมาชาร์จแบตเราวันนี้ถือว่าคุณผู้ชมมีความสุขไปพร้อมๆกับบุ๊คโกะถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในเมือง ดูทีวีอยู่ก็ตักตวงความสุขแบบนี้แหละเหมือนบุ๊คโกะไปนะคะเสาร์หน้าบุ๊คโกะจะพาไปไหนต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระรามสี่สำหรับเสาร์นี้บุ๊คโกะกับคุณหวานต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเธอขอกินขนมจีนบุ๊คโกะก็กินตีนไก่ละเนี่ยไม่ไหวละอร่อยนะ
โพลิพัทจัดให้